สวัสดีครับผม Yamitsu นะครับ วันนี้พามาดู All New Triton นะครับผม ตัวนี้เนี่ยก็คือใส่ชุดแต่งเข้าไปแบบว่าแต่งครบเลยนะครับผม ก่อนอื่นต้องบอกกันว่ารุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นตัวออโต้นะครับเป็นรุ่น Prime ก็คือตัวรองท็อปนะครับผมราคาตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ เก้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนะครับถ้าเกิดสมมติว่าสีขาวมุกนะครับเพิ่มมาหมื่นหนึ่งนะครับถ้าเกิดเป็นสีเทาสีดำสีบรอนซ์เงินก็ราคาเดิมนะครับผม เดี๋ยวจะให้มาดูรอบคันกันนะครับว่าคันนี้เนี่ย เราใส่อะไรเข้าไปบ้างเพราะว่าเดิมๆเลยเนี่ยลูกค้าบอกว่ามันไม่สวยมันแบนมันโล้นอะไรเงี้ยทีนี้ก็เลยมาจับแต่งให้ดูว่าเออพอแต่งแล้วเนี่ยทรงมันจะ ประมาณไหนนะครับก็เป็นแบบอย่างที่เห็นเลยนะครับตัวนี้ที่ใส่เข้าไปก็จะมีเป็นตัวกันชนหน้า แล้วก็สกู๊ปนะครับมีคิ้วล้อมีคิ้วไฟนะครับแล้วก็พวกรองมือนะครับมีกับข้างล้อแม็กประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูทีละจุดกันเลยนะครับว่า ใส่อะไรเข้าไปบ้างแล้วก็เป็นของยี่ห้ออะไรเป็นแบบไหนนะครับเดี๋ยวไปชมรอบคันกันครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะรีวิวทั้งคันไปเลยทีเดียวแล้วกันว่าตัวพามีออปชันอะไรบ้างแล้วก็เราใส่อะไรเข้าไปบ้างนะครับ เริ่มจากตัวไฟก่อนเลยถ้าตัว Prime เนี่ยไฟมันจะเป็นแบบโปรเจคเตอร์แล้วนะครับถ้าอย่างตัว Pro เหมือนคลิปก่อนที่รีวิวไปตอนนั้นอ่ะมันยังเป็นฮาโลเจนอยู่แต่ว่าจริงๆแล้วมันอัปเกรดได้นะประมาณ สามหมื่น กว่าบาทไม่แพงนะครับตัวนี้ก็เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับตัวนี้เป็นตัวไฟหรี่แล้วก็อันนี้จะเป็นตัวไฟจริงเนี่ย แล้วก็เป็น daytime ด้วยตัวนี้นะครับ เป็นโปรเจคเตอร์แล้วก็ไฟตัดหมอกก็เป็น แอล อี ดี เหมือนกันแล้วก็เป็นโคมด้วยนะเป็นเป็นลูกแก้วเลยตัวเนี้ย ส่วนตัวที่แต่งเข้าไปที่เห็นเลยก็คือตัวนี้ตัวนี้จริงๆแล้วถ้าของเดิมอ่ะมันจะเป็นแบบโครเมียมเงาๆนะครับถ้าดูคลิปก่อนจะเห็นอันนั้นเป็นเดิมๆเลย อันนี้เขาก็ครอบสีดำเข้าไปเพื่อให้มันเข้าชุดของมันนะครับกับกันชนด้วยนะครับ ตัวนี้ใส่เพิ่มเข้าไปนะครับ ถัดมาไฮไลท์ตัวแรกเลยก็คือตัวกันชนตัวนี้เนี่ยเป็นตัวกันชนแต่งอ่าเหมือนกับว่าใส่ครอบตัวกันชนเดิมเข้าไปนะครับอันนี้เป็นของ เอส อาร์ Limited นะครับ ก็เขาทำเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนช่องลมนะเป็นช่องหลอกๆเป็นสีตัวรถแล้วก็ตัดด้วยสีดำนะครับ ตัวด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหูสีแดงนะครับเพื่อความสวยงามแล้วก็ให้สีมันตัดกันดูมีมิติมากขึ้นนะครับตัวนี้เป็นของ เอส อาร์ นะครับใส่แล้วก็ เข้านะเข้าชุด เข้ากับตัวชุดแต่งเลยตัวนี้นะครับ เนี่ยด้านหน้าก็ประมาณนี้นะครับ ตัวกระจังหน้าตัวนี้เป็นของเดิมติดรถเลยเป็นสีดำเงานะครับ เขาเรียกว่าเป็นกระจังแบบ honeycomb อ่า honeycomb ก็คือเป็นกระจังหน้าของรุ่นใหม่เลยนะครับ ตัวนี้ใส่ตัวโลโก้สีโครเมียมเข้าไปให้มันตัดนะตัวนี้มีทั้งโครเมียมมีทั้งดำหรือว่าถ้าเราไม่ชอบเนี่ยไม่ติดก็ได้ถ้าไม่ติดเนี่ยมันก็จะเป็นเขียนว่ามิตซูบิชินี่แหละแต่ว่ามันจะเป็นหลุมลงไป พอเราติดโลโก้มันก็จะเป็นนูนๆขึ้นมาก็ดูมีมิตินะครับเลือกสีได้มีสีดำสีโครเมียมแล้วก็สีแดงอ่าสามสีนะครับ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับผม เอาอีกอันนึง นี่ สกู๊ป สกู๊ปเนี่ยมาคู่กันกับตัวนี้ ก็คือฝากระโปรงเดิมๆมันก็จะเป็นเรียบๆเรียบๆทีนี้มันก็จะดูเหมือนกับว่าแบบแบนๆหน่อยแต่นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับแต่ว่าถามว่าถ้าใส่เนี่ย สวยขึ้นไหมมันก็ดูเหมือนกับว่าแบบมีอะไรมากขึ้นก็ดูแบบว่าเข้ากันอะแต่งเลยนะครับตัวนี้ก็เป็นสกู๊ปนะครับ เนี่ยมาคู่กัน กับตัวนี้ ด้านหน้าก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาด้านข้างนะครับผมที่เห็นชัดเลยก็คือตัวล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้นะถ้าเกิดเดิมๆเลยเนี่ยมันจะเป็นล้อสีบรอนซ์เงินสีเดียวเลยนะไม่มี two-tone เหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะสีบรอนซ์เงินแล้วก็เป็นขอบสิบเจ็ดทีนี้ดูแล้วเออมันแบบไม่ค่อยสวยก็เลยอัปเกรดนะครับเป็นตัวขอบสิบแปดนะครับตัวนี้ใส่เป็นล้อของเลนโซ่นะครับแล้วก็ใส่ยางไรเดนนะ เบอร์สองหกห้าหกสิบ อาร์ สิบแปด ก็ดูสวยขึ้นแล้วก็ดูเต็มซุ้มมากขึ้นนะครับ แล้วก็ตัวไททันตัวใหม่เนี่ยสามารถอัปเกรดไซส์ล้อได้ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเลยถ้าใส่หนึ่งร้อยยี่สิบยางสองหกห้าเนี่ยก็คือไม่ต้องยกเลยมันจะเต็มซุ้มพอดีนะครับก็ใส่ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบของลูกค้านะครับ ถัดมาตัวนี้ตัวคิ้วล้อคิ้วล้อตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นสีดำด้านก็คือเข้ากับตัวสกู๊ปตัวกระจัง ทุกอย่างมันจะ match กันหมดนะครับใส่แล้วก็ทำให้รถตัวรถมันดูใหญ่ขึ้นถ้าไม่ใส่มันก็จะแบบเรียบๆนะครับก็มีหมุดนะครับทำให้มันดูมีมิตินะครับมีร่องมีอะไร นะครับผม ตัวนี้สติ๊กเกอร์ของตัว เอส อาร์ นะเขาแปะมาสวยงาม กลับข้างนะครับ แข็งแรงมากตัวนี้อันนี้ติดแบบว่าถาวรเลยนะครับตัวนี้ติดแบบว่าไม่ต้องถอดเลยเพราะมันแน่นมากแล้วก็กันกระแทกได้ดีนะครับ เข้ากับตัวอันนี้พอดีเนี่ยครับ match กันแล้วก็บันได นะครับบันไดก็คือมีมาให้อยู่แล้วอันนี้คือติดเพิ่มเข้าไปนะครับ ตัวกระจกตัวนี้เป็นโครเมียมนะครับแล้วก็มีไฟเลี้ยวในตัวแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากจะแบบว่าครอบดำอะไรเงี้ยเราก็มีให้นะครับ คิ้วกันสาดข้างติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นของมิตซูเลยนะครับของแท้เลยมีสติ๊กเกอร์นะครับ เสาบีนะเขียนว่าไททันแล้วก็เป็นเหมือนลาย Kevlar นะครับตัวนี้ ตัวมือเปิดประตูถ้าเดิมๆเลยเนี่ยก็คือจะเป็นโครเมียมเหมือนกันนะครับแล้วก็ครอบดำคือให้มัน match ทั้งคันเลยอ่ะตัวเนี้ยครอบดำแล้วก็มีรองมือข้างในนะครับเป็นแบบ Kevlar ด้วย ตัวนี้นะ แล้วก็มีตัว Prime ก็คือกุญแจเป็น เค โอ เอส แล้ว ถ้ากุญแจ เค โอ เอส ปุ๊บจะเป็น Push Start แล้วก็มีปุ่ม Smart Entry ตัวนี้นะครับ เอาไว้กดล็อกแล้วก็ปลดล็อก นะครับ ตัวนี้ มีสองฝั่งเลยปุ่มนี้ นะครับ ด้านหลังก็ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ บันไดตัวใหม่แข็งแรงมากครับ แข็งแรงกว่าตัวเดิม ฝาถังน้ำมันนะครับ ใหญ่มากตัวนี้ ก็คือจับครอบตัวตัวแต่งเนี่ยเป็นลาย Kevlar เหมือนกัน สีดำนะครับ แล้วก็เขียนว่าไททันนะครับ คิ้วล้อหลังติดตั้งเรียบร้อยนะครับ roll bar นะครับ ตัวนี้อันนี้เป็นของมิตซูนะครับผมมิตซูเนี่ยจะมีทรงเดียวเลย แต่ว่าถ้าเราไม่ชอบทรงนี้ อยากได้อีกแบบแบบอื่นอะไรเงี้ยก็มีหลายยี่ห้อนะมี Outlander มีอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถสอบถามกันได้ แต่ถ้าของมิตซูก็จะเป็นทรงแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังนะครับผมที่เห็นชัดเลยก็คือตัวนี้ เป็นสปอยเลอร์ฝากระโปรงหลังนะครับ ก็ยังมีให้เหมือนตัวก่อนนะครับผมสามารถเอาไป วางของวางแก้ววางอะไรได้นะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สามเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับ ตัว มือเปิดฝาท้ายนะครับ เป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีกล้องหลังให้นะครับ ตัว Prime จะมีกล้องหลังให้ด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนตัวท็อปก็จะเป็นรอบคันไปเลยนะครับ อันนี้เป็นโลโก้ของ Mitsubishi นะครับ ตัวใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะครับ ฝาท้ายไม่หนักนะตัวนี้ แต่ถามว่าถ้าเราจะใส่ตัวเขาเรียกว่าอะไรตัวผ่อนแรงก็ใส่เพิ่มได้นะครับ แต่ถ้าเดิมๆก็ไม่ได้หนักอะไร มีเขียนว่าไททันนะครับ กันชนท้ายนะครับ เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ ตัวนี้ จะไม่ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถก็คือจะเป็นสีบรอนซ์เงินแบบเนี้ยทุกรุ่นเลยนะครับ ก็ดูแข็งแรงนะครับ อันนี้ติดมาให้กับรถเลยนะครับ ตัวไฟท้าย ไฟท้ายเนี่ยเรียกว่าเป็นแบบทีทับนะครับ จริงแล้วไฟเนี่ยมันจะไม่เป็นดวงแล้ว สมัยใหม่เนี่ยมันก็จะเป็นแบบเป็นเส้นนะครับ เวลาเปิดเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนว่าเป็นเส้นเลย แล้วก็ขนาดเนี่ยจะใหญ่ขึ้น คือมันจะกินมาด้านข้างเลยนะครับ ก็ทำให้คันหลังเนี่ยเห็นเราชัดขึ้น แล้วก็เพิ่มความสวยงามมากขึ้นด้วยนะครับ ขับขี่เวลาฝนตกเวลาอะไรเงี้ยเห็นชัดแน่นอน นะครับ ด้านหลังก็ประมาณนี้ครับอ๋อแล้วก็มีตัวนี้ มีรูกุญแจให้ล็อกกระบะด้วยนะครับ ลูกค้าสามารถล็อกฝาท้ายได้นะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวมาชมภายในกันนิดนึงนะครับ เริ่มจากด้านข้างเลยนะครับ อันนี้เป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะครับ ก็จะมีเป็นตัวล็อกรถนะครับ ตัวนี้ใช้ล็อกปลดล็อกนะครับ แล้วก็ปรับกระจกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นกระจกหน้าต่างนะครับ ออโต้ฝั่งคนขับ แล้วก็เป็นตัวล็อกกระจก ส่วนตัวนี้จะเป็นแบบ Kevlar นะครับ อันนี้เป็นนี่เลยดำเงา ตัวนี้ก็จะเป็นสีบอลบอล นิ่มมากตัวนี้ วัสดุแผงประตูนะครับ นี่มีตะเข็บแล้วก็เป็นแบบ นุ่มๆเนาะเขาเรียกว่าบุนุ่มเนาะ ตัวนี้ก็ให้ความแบบว่าหรูหรานะ แล้วก็เวลาสัมผัสเนี่ย นิ่มแล้วก็เนี่ยตะเข็บจะเนียบมากตัวนี้นะครับ ไฮไลท์เลยนี่ ตัวล็อกนะครับ ตัวนี้เอาไว้ล็อกอย่างเดียว ล็อกง่ายขึ้น แต่โดยปกติรถวิ่งมันก็ล็อกเองอยู่แล้วตัวนี้นะครับ ด้านในตัวนี้นี่อันนี้เป็นหน้าจอนะครับ เป็นแบบเข็มแล้วก็เป็นแบบข้อมูลแสดงแบบดิจิตอลด้วยนะครับ ถัดมาตัวนี้เป็นจอไว้สำหรับแสดงผลเล่นวิทยุอะไรพวกนี้ครับ แล้วก็มีกล้องถอยหลังให้นะครับ ในช่องแอร์ อันนี้เป็นตัวระบบแอร์นะครับ ปุ่มสตาร์ทเนี่ยมาอยู่ตรงนี้แล้ว แต่ก่อนจะอยู่ฝั่งขวามือนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ตรงกลางเลยนะครับ มีช่องชาร์จแบต Type A Type C นะครับ มีตัวจุดบุหรี่ สามารถใส่หัวแปลงได้ รุ่นนี้เป็นตัว Prime เกียร์ออโต้นะ เกียร์ออโต้ก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นหนังนะ พวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ สัมผัสดีมากตัวนี้ ควบคุมทุกอย่างผ่านพวงมาลัยหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ดู จะมีตัวกราฟิกขึ้นมาเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลแสดงการขับขี่ต่างๆนะครับ สามารถเนี่ยคุมผ่านตัวนี้ได้เลยนะครับ เครื่องตัวใหม่นะครับ อัตราเร่งดีมาก ตัวนี้เป็นหน้าจอ หน้าจอก็สามารถรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แล้วก็จริงๆเล่นได้หมดเลยนะ เชื่อมต่อบลูทูธ เอ็ม เอ็ม Link ใช้ได้หมด มีเข็มทิศให้นะครับ แล้วก็มีกล้องถอยให้ตัวนี้ ระบบแอร์นะครับ อันนี้เอาไว้ปรับพัดลม อันนี้ฝั่งนี้ปรับอุณหภูมินะครับ ตัวนี้จะใช้งานง่ายเหมือนกับว่ามันจะอยู่ระดับที่มือเราเนี่ย แบบไม่ต้องเอื้อมไม่ต้องอะไรมาก ก็คือสัมผัสได้แบบไอ้นี่เลยนะครับเกียร์ออโต้นะครับ คอนโซลนะครับ นี่แบบใหม่ตัดเย็บอย่างนี้ครับนะครับ ตัวนี้เปิดได้ เก็บของเพิ่มได้นะครับ แล้วก็ตัวล่างใส่ของได้นะครับ นี้แผงประตูด้านข้างนะครับ รายละเอียดดีมากตัวนี้ นี่เป็นลายเคปล่า เบาะก็เป็นหนังตัดเย็บละเอียดมากตัวนี้ครับ คอนโซลกลางมีที่วางแก้วสองอันนะครับ สอง สองช่อง มีตัวนี้เก็บของได้นะครับ อันนี้ก็นุ่มๆเลย ภายในก็ประมาณนี้ครับผม ก็ของแต่งรอบคันก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนนะอยากได้ไททันนะแต่งเท่ๆแบบนี้นะผมสามารถทักเข้ามาคุยกันได้นะครับอยากเอาไปเที่ยวปีใหม่หรือว่ามีแผนออกรถภายในสิ้นปีนะครับผมสามารถทักมาสอบถามได้เลยโปรโมชั่นตอนนี้นะมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับผมแล้วก็ชุดแต่งที่รีวิวไปเมื่อกี้นะครับผมแถมให้ทั้งหมดนะครับมันจะมีบางอย่างที่เราจะต้องจ่ายส่วนต่างเพิ่มนะครับก็คือตัวล้อตัวล้อเนี่ยจะต้องจ่ายเพิ่มนิดหน่อยนะครับแต่ถามว่าถ้าเราไปใส่เองที่ร้านเนี่ยแบบเอารถไปแล้วเนี่ยก็คือราคามันจะถูกกว่ากันแบบครึ่งๆเลยเพราะว่าอันนี้มันจะเป็นราคาต้นทุนราคาพิเศษนะครับผมก็ทักมาคุยกันได้นะครับมีหลายแบบหลายลายให้เลือกหรือว่าต้องการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรแต่งแนวอื่นอะไรเงี้ยเราก็มีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมท่านไหนสนใจก็อย่าลืมเข้ามาสอบถามกันได้นะครับผมวันนี้ต้องลากันไปก่อนสวัสดีครับ